มาดิมาดิมาเลยดิ a K S โคตรแรงเจอปุ้น่เบอร์ตีเกิดตายเบอร์สี่ก็เก่งเบอร์สี่ก็เก่งตายเบอร์เก่ง กว่าเบอร์สี่ไม่เได้หรอไม่มีไว้พี่เป็นสามผมหน่อยพี่เดี๋ยวมันชุบกั โผแม่งงึ้ยแม่เราต้องเล่นครบๆกันหน่อยอ่ะเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้ฟิวละฟิวแม่ง<ต>เกือบได้เลยอเอาใหม่เอาใหม่ฟิวแม่งเกือบได้ละพี่ดิวซื้อให้ผมหน่อยดีกว่าโอ้กูซื้อไอ้นี่อันเดียวกูแม่งตังคุณซื้อหรือเปหรือส่งย้อนสามแม่งตังไม่เหลือสักสี่กูมึงไม่ได้ฆ่าใครไง ไอ้แมาดีดาเมจมึงอ่ะแม่งแค่หกร้อยเองยังไม่ได้ฆ่าใครแล้วมึงจะมีเงินได้ไงไม่มีกูจะเอาแล้วกูจะซื้อปืนได้ไงนะกูไม่มีไอ้เออมึงเกินเปล่ามันมีสองพันห้าดูดาเมจมึงดีมึงยังไม่ฆ่าใครเลยพี่ดิวพี่ดิวพี่ล้อมันวิ่งมาตรงเนี้ยผมเชื่อมต้องวิ่งออกมาข้างหน้ามเนี้ยหรือไม่มทำโดยดุลแล้วสองพี่ยมันอยู่เล่มเนี้ ช่วยเบอร์สองดี๋ยวแม่งตายคุณนะไม่ตายหวัา มปช่วยพี่กูก่ันพอล้ว,ว,วอ,อ,อนะอนะั่นหมดแลวเลย่อโอ้ยอนนอย้งนนยงยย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 นยยยยยยย้ยยยยดยแยย แป๊บพี่ดิวแป๊บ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 แป๊แบ,บพี่แป๊บผมรับของก่อนรอบเนี้ยผม้องรับให้ได้ให้หมดละมันรับอย่างยากเลยเมื่อไหร่มหโมโคผมจะเต็มว่าเดี๋ยวผมหาโมโคผมก่อนได้โมโคล่างสองรอบว้ยพี่ผมได้โมโคล่างสองแน่นอน ได้แล้วน,นะผมไม่ได้เลยไม่ผมไม่อยากไม่ผมไม่อยากทำไม่อยาก้อล่างสองพวงอุ้ยพี่นิดเดียวผมจะได้โมโคล่างสองอะอีก,กนิดเดียวมันได้ละต่อพี่เมื่อกี้นี่ผมขอโทษที่ผมตายตายอือมีแต่คนตึงๆแล้วดูดิอือ พี่เดียวเมื่อกี้ผมหมอดอนนะผมแบกทีมดีที่สุดแล้วเมื่อกี้อ่ะแต่ผมตายไงพี่เดียวผมแบบแบกทีมสุดยอวตามเมื่อกี้ไอเบอร์สองแม่งปากดีแม่งฆ่าไม่ได้แต่คนเลยแม่งปากดีหายผม เงาแ้งมลงวาวว้าวว้าวโอชัดโอชัดวิดีโอมันอยู่ครับว้าววิดีโอควยแล้วหนึ่งคนนะทุกคนว้าวเหลือคนสุดท้ายแล้วครับเบอร์สองเบอร์สองจะไหวหรือเปล่า แม่ตานี้เล่นไม่ออกตานี้มี S K S ขายนี่เนี่ยถ้ามีนี่จะเป็นอา,างาัที่ดีมากอขอให้มี S K S เถอะไม่มีโอ้โ อูแท็คเกอร์ผมได้แล้วผมอยากเล่นเอทีเอให้มันได้สดกินสีฟ้าผมได้เกิดทุกสกิลละกอซ่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นกอซ่าด,ด้วยดักหลังให้หน่อยพี่หลังร็แม่งวิ่งมาละข้างหลังผมอะอย่างเยอะเฮาทำไมมันไม่มีหน้าต่างวะอแบบเนี้ย รอรนะ <First blood. S 3> อง,องัดเลยพี่ลองงัดเลยสวยพี่สวยลหลังหลังสองหลังสองฝั่ง,งวนอ่ะหลังมาผมไม่มีปืนชาร์จไม่มีเงินซื้อปืนชาร์จซื้อได้ M4 โอเคตานี้แหละน่าจะเล่นสองครวงได้น,นะโอเคได้ละพี่สุ่มหมูกี่รอบมันถึงได้อะ่ะพ,พี่ดิว ว้าไปเลยดีกว่าไม่เดี๋ยวรอแน่นหนผมไม่ดักแม่งดักอยู่นี่แน่นอนผมวิ่งขึ้นบ้านรอเลย ไม่แตกยิงคนละคนเลยโไม่เนเลงสามศูนย์ไม่เหมือนตามเมื่อกี้เลยตามเมื่อกี้นี้มันสูงไม่เจอตึงไงขอซ่าก็ได้วะขออนุญาตปิดไมค์ ไม่ไห,หวจริงคนตัขอญาตปิดไมค์แป๊บน,นี้ผมพูดจต่ใจเลยแม่งเล่นอย่างโหดอ๋ยคนเนี้ยทีมนี้เล่นอย่างตึงมันวิ่งขึ้นไปแล้วด้วยประเด็นเราดักงัดเลย ูแล้ว้มันไม่ตายวะ่ะคุณดูสวยเพื่อนสวย <c oughs> ขนาดหน้าีเพื่อนเรายัางค่าไม่ได้ผมจะรั่วกับเพื่อนเราว่ first blood triple kill ส ว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ <_ C ell> กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่จดให้ฉันได้ให้ถึงสองบ้นซับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ